สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาใช้สูตรโกเลมเปกก้าแล้วก็พ่อมดนะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆก็คือโกวิกเปกกันนะครับผมโอเคครับผมก็ทหารที่ผมจะใช้ก็จะมีโกเลมสองตัวครับผมแล้วก็เปกก้าอีกสี่ตัวแล้วก็พ่อมดอีกสิบสองตัวครับผมแล้วก็ระเบิดอีกหกตัวกันนะครับผม อ่ะก็เอาไว้เปิดกำแพงสำหรับระเบิดนะครับผมอ่ะแล้วก็น้ำยาบวกกำแพงสี่ขวดนะครับผมแล้วก็น้ำยาพิษหนึ่งขวดเอามาเอามาฆ่าทหารแคนนะครับผมแล้วก็น้ำยาม่วงอีกหนึ่งขวดแล้วก็น้ำยาเหลืองอีกหนึ่งขวดนะครับผมซึ่งถ้าซึ่งจะใช้เป็นน้ำยาม่วงสองขวดไปเลยก็ได้ก็คือเอาน้ำยาคิวออกแล้วก็เป็นน้ำยาบ้าคลั่งสองขวดเลยก็ได้นะอันนี้ก็คือแบบเป็นเน้นสายทำลายเลยนะครับผมอ่าก็อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะ อ่าส่วนทหารแคนเนี่ยผมก็ยังไม่ขอนะ โอเคผมซื้อทหารแคนก่อน ทหารแคนเนี่ยก็ผมแนะนำก็แนะนำอยู่ประมาณสามแบบนะครับผมก็แบบแรกก็คือ อ่าแบบนี้เลยก็คือจะใช้เป็น Bowler แบบล้วนๆเลยนะครับผม อ่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้ Bowler ก็จะใช้เยติหนึ่งตัวแล้วก็ตามด้วย Bowler Bowler อีกสองตัวก็ได้นะ อ่าแล้วก็แบบที่สามก็ง่ายๆเลยก็คือใช้เปก้าหนึ่งตัวแล้วก็ยักษ์อีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะก็คือเลือกได้เลยสามแบบเลยนะ โอเคส่วนน้ำยาที่ขอมาเนี่ยก็ผมแนะนำเป็นน้ำยาแช่แข็งเนาะ ก็น้ำยาแช่แข็งนั่นแหละนะครับผม โอเคผมก็จะใช้เป็นอ่ะเยติแล้วกันนะอ่ะเยติกับ Bowler นะครับผม อ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปปล้นกันนะครับผมก็อย่าลืมกด ไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยครับผมมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูตาแรกกันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็ผมก็เจอบ้านเก้าที่ค่อนข้างที่จะรวยมากๆเลยครับผมอ่ะก็คือมีทองเจ็ดแสนน้ำม่วงเจ็ดแสนก็น้ำดำอีก หกพัน นะครับผม อ่ะก็ถือว่าเป็นบ้านร้างไหมก็ก็ไม่ถึงกับร้างนะ โอเคก็ อันนี้ก็เป็นบ้านแบบจัดแบบมั่วๆฮะกระจัดกระจายกันหมดเลย อ่ะโอเค ก็สูตรโกวิปิเป็นสูตรที่เล่นง่ายอยู่แล้วครับผมเล่นง่ายๆครับเล่นคล้ายๆเปกก้าขวานนั่นแหละ อ่ะอย่างแรกผมก็จะใช้พ่อมดในการตัด กระต๊อบก่อนนะครับผมน่ากลัว แล้วก็ปล่อยโกเลมฮะอย่างนี้เลย ข้างละสองตัวครับผมอย่างนี้นะแล้วก็ปล่อยพ่อพ่อมดประมาณ ห้าถึงหก ตัวในการช่วยตัดทางอ่ะตรงนี้มี เทสลาด้วยอ่ะผมปล่อยคิงก่อนอ่ะแล้วก็ปล่อยเปกก้าไปสองตัว อ่า แล้วปล่อยระเบิดเปิดทางได้เลยครับผม อ่าโอเคพอตัดทางแล้วก็เปิดทางได้ ได้ระยะหนึ่งก็ปล่อยทหารแคนเลยแล้วก็ปล่อยควีนเลยครับผมอ่าทุ่มทหารเข้าไปเลย อ่าปล่อยพ่อมดเป็นกำลังเสริมก็ได้เหลือไว้สักสองตัวครับผมเอาไว้ อ่าเอาไว้ในการ เก็บเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่าแล้วก็เปิดกำแพงเข้าไปได้เลยครับผมอาจจะเปิดกำแพงตรงนี้ก็ได้หรือว่าเปิดข้างในก็ได้ครับผม แล้วแต่เนาะ แล้วแต่เกมแล้วแต่สถานการณ์นะ โอเค ทหารผมจะออกข้างนอกหรือเปล่า โอเคผมวางยาฮิวก่อน <laughs> อ่าอันนี้ตอนนี้ผมจะยังไม่รีบใช้ยาบ้านะ โอเค อ่ะผมใช้ยาบ้าตรงนี้เลย อ่าตอนนี้ควีนผมฮะก็กำลังโซโล่อยู่ตรงนี้เลยครับผม อ่าก็ยังไหวอยู่นะ อ่าเยติจะออกอ่าเราใช้ระเบิดช่วยเปิดกำแพงหน่อยให้เยติมันไปเก็บข้างนอกนะ โอเคส่วนข้างในอ่าแล้วก็เราก็เหลือยาแช่หนึ่งขวดนะครับผมเอาไว้กู้สถานการณ์ได้ ว่าป้อมไหนน่ากลัวก็ก็แช่ป้อมนั้นเลย ตอนนี้เปก้าผมเหลือสองตัวนะแล้วก็เยติหนึ่งตัวครับผมที่เป็นที่มันทำ damage ได้อ่ะเปก้าตัวนี้ตายแล้วก็เหลือ เราดูกันถ้าผมว่าจะสามารถที่จะทำลายได้เปล่า อ่า โอเค เหลือเอ็กโบอันนึงนะ อ่าเอ็กโบกำลังสนใจโกเลมอยู่ ดิติกไม่ทำลายป้อมเทสลานะ แต่ผมมีเทคนิคฮะถ้าเกิดทหาร มันไม่มีสนใจป้อมเทสลาฮะก็อย่างนี้เลยให้คุณปล่อยยาแช่ปุ๊บ แล้วก็ปล่อยพ่อมดที่ที่เราเก็บไว้ได้ฮะเอาทำลาย <laughs> ง่ายๆเลยอย่างนี้ แล้วก็เหลือน้ำยาพิษเอาไปใส่เอาไปใส่ปราสาทแคน <laughs> โอเคแล้วพ่อมดก็จะมา ช่วยโกเลมในการทำลายป้อมเอ็กโบครับผมอ่าส่วนเปก้าตัวนี้ก็ สองตัวก็ปล่อยให้มันทำลายไปแล้วก็เยติก็ ก็จะทำลายตรงนี้นะ อ่า ค่อนข้างที่จะแบ่งหน้าที่ได้ชัดเจนเลย อ่า โอเคเหลืออีกสามสิบห้าวินาทีครับผมว่าจะทันหรือไม่ อ่า โอเคตอนนี้ก็เหลือป้อมเทสลาตรงนี้แล้วก็กระต๊อบหน้าโกอีกสอง สองกระต๊อบครับผมอ่าอย่างนี้สวยเลยครับผมก็คือทหารแบ่งไปทำอะไรตรงนี้กับทำตรงนี้ ทันเวลาแน่นอน สามดาวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มได้แบบง่ายๆครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะสูตรนี้ ได้แบบง่ายๆเลย อ่ะแค่ปล่อยให้มันถูกจังหวะหน่อยนะตัดทางให้มันดีๆแล้วก็ให้ทหารมัน เข้าไปข้างในครับผมไม่ต้องเอาเข้าไปหมดก็แบ่งบางส่วนออกไปออกข้างนอกก็ได้ให้มันเก็บเก็บรอบๆครับผมให้มันแบ่งหน้าที่กันไป สามดาวก็คงไม่น่ายากแล้วเพราะสูตรนี้ผมว่าเล่นง่ายอยู่แล้วนะสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรที่เล่นง่ายที่สุดสำหรับบ้านเก้านะส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นป่ะเดี๋ยวไปต่อตาที่สองกันเลย โอเคที่นะครับผมก็สำหรับตาที่สองนะครับก็เจอบ้านเก้าที่เพิ่งอัพหรือเปล่านะใช่ไหม อ่าก็เป็นบ้านเก้าที่กำลังเพิ่งอัพได้นะเพราะว่าหรืออัพนานแล้วแต่ว่าป้อมยัง ป้อมนี้คือยังไม่อัพเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะตีบ้านหลังนี้กันละกันเนอะ โอเคก็อย่างแรกผมก็จะเข้าทางควีนก่อนนะอ่ะเข้าทางนี้เลย อันนี้ไม่มีกระต๊อบน่ากลัวแล้วนะ อ่ะอาจจะปล่อยโกเลมเฮ้ยปล่อยเปกก้าอ่ะปล่อยโกเลมก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยปล่อยเปกก้าตามหลังแล้วก็ปล่อยพ่อมดในการช่วยตัดทางนะ อ่ะปล่อยระเบิดไป สองข้างก็ได้ แล้วก็ปล่อยน้ำยาบวกกำแพงตรงนี้ อ่า โอเคปล่อยคิงควีนแล้วก็ทหารแคนแล้วก็เปกก้าเลยครับผมที่เหลือ ปล่อยพ่อมอีกสักอ่ะเหลือสักสามตัวก็ได้ อ่าอันนี้จะเป็นอันนี้ผมจะใช้น้ำยาม่วงล้วนๆเลยนะตอนนี้เป็นน้ำยาม่วงล้วนๆเลย อ่าน้ำยาม่วงล้วนๆนี่ก็คือเหมาะกับการที่ขอโกเลมล้วนๆนะเพราะว่ามันจะทำลายได้แบบแรงมากทำลายเร็วมาก โหกระเด็นกระดอนปุ๊บโหพังเลย แรงมากโอ้โหดูโกเลมที่ขอมาดินี่คือแบบไม่ใช่โกเลมเป็น bowler ที่ขอมาแบบล้วนๆนี่ โอ้โหทำลายได้แบบแรงเลยนะ คือเละเลยอะเละเป็นขี้เลย สุดยอด โหดูโกเลมมันกระเด็นกระดอนนี่เละเป็นขี้เลยนะ เอ่อ อ่าถ้าใครจะถ้าตอนไหนคุณจะขอเป็นโกเลมให้ขอเป็น bowler ล้วนๆก็ ก็ใช้น้ำยาม่วงสักสองขวดฮะลองดู แรงอยู่นะ อ่าแล้วก็เหลือน้ำยาพิษอีกอะเอาไปใส่ปราสาทแคน บางคนก็ชอบเอาไปใส่ต้นไม้ โอเค อ่าแต่แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าตาแบบไม่ค่อยเจอน้ำยาพิษก็เอาน้ำยาพิษออกแล้วก็เอาน้ำยาแช่แข็งหรือว่าน้ำยาอันอื่นเข้ามาแทนก็ได้นะ ก็ลองดูแต่ผมใช้น้ำยาพิษนี่แหละนะเพราะว่าพอเจอทหารแคนก็ถ้าไม่มีน้ำยาพิษนี่ก็ยากนะ เอามาเผื่อนี่แหละกันว่าดีฝากแก้ เรียบร้อยครับผมตาที่สอง จบไปแบบง่ายๆชิวๆด้วยอาจจะไปว่าเพราะบ้านหลังนี้ก็ ป้อมบางป้อมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่โอเคปะเดี๋ยวไปลุยตาที่สามกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ตาที่สามนะครับก็เจอบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นบ้านเก้าที่อ่าก็ ก็ ก็อยู่แบบโซนกลางๆนะก็คือยังไม่ตันเยอะนะแต่ว่าเป็นแค่เขาอัพกำแพง ตันหมดแล้วนะ อ่าโอเคก็อ่าเราก็ทำเลเข้าผมจะเข้าตรงนี้แล้วกันนะครับผม อาจจะปาดินไหวก่อนก็ได้ตรงนี้อ่าปาตรงนี้ อ่าให้มันเปิดกำแพงให้หมดเลย เหมือนเดิมครับปล่อยโกเลมข้างละสองตัวแล้วก็ปล่อยเปกก้าตามหลัง อ่าแล้วก็ปล่อยพ่อมดเลี้ยงหน้ากระดานครับผมช่วยตัด อ่า อุ้ยระเบิด อือหือ โดนกับระเบิดครับผมระเบิดผมตายหมดเลย โอเคระเบิด เปิดทางได้แล้วก็ทุ่มทหารเข้าไปได้เลยครับผม อ่าแต่ว่าทหารแข่งครั้งนี้ผมใช้เป็นเปกก้ากับยันเนาะ ก็คือคลิปนี้ก็คือให้ดูแบบ ให้ดูในการขอทหารแคนทั้งสามแบบเลย อ่าแต่ตอนนี้ผมเอาน้ำยาฮิวมานะไม่ใช้ไม่ใช้ยาเมื่อสองขวด อ่า เอาตีไปอ่าส่วนเปกก้าตัวนี้ก็อ่าโอเคก็คือมีเปกก้าตัวนี้กับตัวนี้คอยเก็บด้านนอกให้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย แล้วก็น้ำยาฮิวไป แต่ว่าตาที่ผมตีส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ตาแบบแทบจะทั้งหมดเลยคือไม่เจอแบบ ไม่เจอทหารแคนเลยนะ โอเค ก็เหมือนเดิมทิ้งฮะทิ้งปลายาทิ้งยาพิษไว้ตรงปราสาทแคน อ่า โอเคตอนนี้ทหารเรายัง ไหวอยู่ไหม อ่า ตรงนี้ก็นี้ยังเหลือโกเลมกับ ควีนอยู่นะอ่าก็แบ่งหน้าที่ไปตอนนี้ก็เหลือเป็นเปก้ากับคิงครับผมตอนนี้ เปก้ากับคิงเนาะ โอเคผมขอใช้ skill คิงเลยครับผมเพื่อให้มันเร่งทำลายหน่อย อ่า ตอนอ่ะตอนนี้ผมจะไม่ใช้ยาแช่ด้วยอ่าตอนนี้ไม่ใช้ยาแช่ด้วย ปุ๊บ โอเคแล้วก็ปล่อยพ่อมดในการเก็บเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะ โอเคแล้วก็เหลือระเบิดระเบิดนี่ก็คือเอาไว้เปิดทางออก <laughs> ระเบิดเหลือก็คือเอาเอาไว้เปิดทางออกก็ได้นะ <laughs> โอเค ตามนี้เลย อ่าเรียบร้อยครับผมก็ได้หนึ่งสามดาวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับผมก็สูตรนี้ก็ ลองเอาไปผมว่าใช้ปล้นได้ดีนะแต่ว่าใช้วอลนี่ก็คือใช้วอลก็พอได้อยู่นะแต่ว่าแต่ว่าเวลาวอลเนี่ยแน่นอนคุณต้องเจอทหารแคนเนาะ เวลาเวลาจะใช้สูตรนี้ก็ใช้ ก็คือต้องฆ่าทหารแคนให้ได้ก่อนนะเวลาเวลาเวลาลงวอลนะ อ่าลองก่อน ลองใช้ได้ครับผมใช้ไม่ได้หรือไม่ได้ไงก็ลอง ลองคอมเมนต์มากันได้ครับผมอ่ะหรือว่าลองแบบปรับเปลี่ยนสูตรลดลดเพิ่มอะไรก็ได้อาจจะลดเปก้าเพิ่มพ่อมดหรือว่าอาจจะลดโกเลมหรือแค่ตัวเดียวพอแล้วก็เพิ่มเพกต้าก้าอันนี้คือแล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ความถนัดเลยแล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยครับผม อ่าโอเค ก็สุดท้ายครับผมก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมกันด้วยนะครับผมมาสำหรับซีรีส์บ้านเก้าก็จะมีอีกนะครับผมอ่ะก็จะมีแบบสูตรอะไรก็ตามมาก็ติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมโอเค